สวัสดีครับ สบายสบายสไตล์หนึ่งต้นครับ อ่ามื้อนี้ผมได้ ข้าวก่ำเนาะ ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นข้าวเหนียวดำบ่ข้าวเหนียวข้าวเหนียวสีนิล เนาะ ข้าวก่ำกับกิโลหนึ่งครับ อันนี้นึ่งแล้วนะครับ นึ่งแล้วผมตาก อ่าผึ่งให้เย็นแล้วครับ ผมก็สิมา แปรรูป สองอย่างเนาะครับ อันนี้อย่างที่หนึ่งครับ อย่างที่หนึ่งก็คือนี่ สาโทเนาะครับ แป้งสาโทผมก็ใส่แค่ก้อนเดียวครับ เพราะว่าข้าว กิโลเดียวแต่ว่าผมก็สิเอา ข้าวขาวมาผสมนำอยู่ครับ ข้าวขาวมาผสมนำเนาะเพราะว่าอันนี้มันบ่หลายนะครับ ข้าวขาวมาผสมนำจักหน่อยเนาะครับก็สิ ได้เป็น ไวน์สาโทเออบ่แม่นไวน์สาโทสาโท ข้าวเหนียวดำ เนาะ อ่าสาโทข้าวอีก่ำบ้านเราเอิ้นครับ อันนี้นึ่งแล้วครับ เย็นแล้วผมก็สิไปล้างเนาะแล้วก็จั่งมา ผสมแป้งแล้วจั่งลงไปหมักครับโอเคครับ ครับผม นี่ผมก็ ล้างแล้วเนาะครับ เอ่อ ผมสังเกตว่ามันบ่ค่อยมีเมือกปานใดเนาะผมก็ล้างน้ำเดียวลองเบิ่งเนาะอาจจะบ่ ปานใด เพราะว่าหุงแล้วมันก็ เป็นร่วนๆครับเอ้ยบ่แม่นหุงนึ่งแล้วมันเป็นร่วนๆเนาะ เป็นพุยๆบ่เหนียวติดกันคือข้าวเหนียว ขาวธรรมดาเนาะ ข้าวก่ำนี่จักคือผม นึ่งบ่เป็นบ่ <laughs> อ่ะบ่เป็นหยังครับก็ลองเบิ่งว่าสิประสบความสำเร็จบ่เนาะก็ การเฮ็ดสาโทข้าวอีก่ำเพราะว่าการประสบความสำเร็จก็คือเออข้อแตกต่างที่เป็นตัวแปรผลบ่ให้ประสบความสำเร็จก็คือ ลักษณะข้าวครับเพราะว่าข้าวเพิ่น แข็งกับอ่อนต่างกันเนาะ โอเคครับเดี๋ยวผมก็จะเอาใส่ถัง ถังกับถังเก่าครับ เดี๋ยวผมเอาใส่ถังแป๊บหนึ่งครับ ครับผม อันนี้ก็เป็น แป้งที่ผมทุบแล้วนะครับ มันมีสองก้อนครับ ผมก็ทุบใส่แค่ ทุบใส่แค่ก้อนเดียวนะครับเพราะว่าข้าวมันก็ประมาณ บ่ถึงกิโลครับ เพราะผมหุงแล้วผมก็แบ่งไปเฮ็ดไวน์นำเนาะ ไวน์กับสาโทจะเป็นยีสต์คนละโตครับ อันนี้เป็นก้อนก้อนยีสต์เนาะก้อนยีสต์สำหรับหมักเหล้ากับหมักไวน์นี่มันจะเป็นคนละโตครับ อันนี้เราก็ทุบแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็จะมา เอาใส่แล้วก็ โรยใส่แล้วก็ คลุกเข้าคนให้เข้ากันครับผม ที่จริง ก้อนหนึ่งนี่เพิ่นก็เอาให้ประมาณกิโลหนึ่งเนาะแต่ว่าอันนี้เขาบ่ถึงกิโลผมก็ ใส่ไปเบิดก่อนเลยครับ เอาแบบเข้มข้นเนาะ เดี๋ยวผม ก็สิ คนให้เข้ากันเดี๋ยวเดี๋ยวจังมาเบิ่ง ตอนสุดท้ายอีกทีหนึ่งครับ อ่ะครับผม เรียบร้อยแล้วครับ การผสม ข้าวกับแป้งนะครับแล้วก็ ใส่ลงไปในถังหมักเรียบร้อยครับเฮาก็สิ ทิ่มไว้ประมาณ สองอาทิตย์ครับ ก็ประมาณสิบกว่ามื้อเนาะสิบสี่มื้อสิบห้ามื้อเฮาก็จัง สิมาทำการผ่าน้ำนะครับ เดี๋ยว พ้อกันมื้อผ่าน้ำครับ ครับผม เอ่อ หลังจากที่เฮามักมักแล้ว อันนี้ผมมักแค่เจ็ดมื้อแปดมื้อเนาะครับตอนแรกว่าสิเอาไว้ประมาณสองอาทิตย์ก็เลยลองเปลี่ยนใจนะครับเพราะว่า มันมีงานนำครับ <laughs> มีงานมีบุญบัญชีนะครับก็สิมาผ่าน้ำไว้สำหรับ แขกที่ จะมาเนาะครับ ก็เชิญกันแน่อ่าอยากให้มาเบิ่ง สีของน้ำก่อนครับ อันนี้ผม นี่นะครับอันนี้เป็น นี่น้ำเนาะครับ กับบ่หลายครับเพราะว่ายังยังบ่ได้ตามกำหนดปานใดเนาะครับแต่ว่าก็สิพาไว้ทันรับแขกนะครับ น้ำสีของข้าวก่ำกับสีสี สวยแน่ครับสีออกแดงเนาะครับออกเข้มผม ก็สิพา เลยเนาะครับก็ ข้าวนี่ประมาณโลกว่าๆเนาะครับผมก็สิ ใส่น้ำประมาณนี่ขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรครับก็สิพาเลยเนาะ โดย บ่ได้ชิมน้ำเลยผมก็สิพาไปเลยนะครับ นะครับก็สิเทเลยเนาะ ก็สิเอาประมาณ หนึ่งจุดห้า ลิตรนี่แหละครับเอาเต็มเลย เนาะ ก็สิพาไว้ประมาณคืนนึงครับเอาแบบฉบับเร่งด่วนเนาะ โอเคครับ เบิดก็ โอเคครับเดี๋ยวผมก็จะพาไปที่นี้แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้เบิ่งอีกตอนที่ผมจะ อ่าตักออกไปกินเนาะครับออกไปชิมเบิ่ง ก็บ่ฮู้ว่ามันจะสีสันสวยงามส่ำใดเดี๋ยวจังมาเบิ่งกันอีกทีนึงครับ ครับหลังจากที่เฮาผ่าน้ำแล้วนะครับ ก็ผ่าแบบเร่งด่วนคืนหนึ่งเนาะเพราะว่า มื้อนี้มันเป็นมื้อ งานบุญเดือนสี่ครับ เฮาก็สิเอามาใช้งานเนาะแบบบุญพื้นบ้านเฮาบุญเดือนสี่บุญอิหยังก็บุญผะเหวดอ่ามีผะเหวดมีกระร้อนเนาะ
พระเวท แห่พระเวสสันดรเข้าเมือง
อ่า เฮาก็สิเอาอันนี้มาไว้รับแขกครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่ง สีของตัวน้ำผมเทลงในนี้เลยก็ได้เพราะว่าผมสิใส่ขวดนี้อยู่แล้ว คือบ่ลงเนาะ คือตักใส่เลยบ่ โอ้ มันบ่ลงเพราะว่า
อากาศบ่เข้า
อ่าอากาศบ่เข้า อากาศก็บ่ค่อยเข้า
สีคือน้ำกระเจี๊ยบเลยเนาะ
สีเดียวกันเพราะว่ามันเป็นไวน์ โอ้เป็นไวน์ว่าเป็น สาโทของ เขากำเขากำ
เขาอีกำเขาลืมผัวบ่
สั่งสั่งข้าวมาจากภาคเหนือครับเพราะว่าภาคอีสานนี่มันมีแต่ข้าวเจ้าเนาะเพิ่นเฮ็ดแต่ข้าวเจ้าเพิ่นบ่ค่อยเฮ็ดข้าวเหนียว เพิ่นเฮ็ดแต่ข้าวเจ้าดำเพิ่นบ่เฮ็ดข้าวเหนียวดำนะครับมันหมักบ่ได้ข้าวเจ้าครับมัน อ่าแป้งบ่หลาย ผมเฮ็ดบ่หลายครับมันก็เลยตักยากแหน่ เดี๋ยวขอแยกตักจักบาท นิดนึง บ่พอเอาอีกนิดอีกนิดอีกนิด อ่า เรียบร้อยครับ สีสีสวยแห้งเลย เห็นปะสีออก แดงๆอมชมพูชมพูจังหน่อย เพราะว่ามันเป็นขาวดำขาวอ่าขาวอีกำครับข้าวเหนียวดำเนาะเพื่อนเอื่น อ่าอันนี้ผมใส่ ข้าว โลเคิงครับอ่าโลข้าวดำข้าวเหนียวดำโลหนึ่งข้าวขาวโลเคิงโลเนาะแต่ว่าก็สิได้หลายอยู่ครับแต่ว่าผมพาน้ำอันนี้ก็เอามาบ่ทันเบิด ก็คือที่ที่เห็นก่อนหน้าครับครับว่าอันผมพาไปลิตรเคิงเนาะอันนี้เอามา เจ็ดสิบเซนติลิตรเซนติลิตรบ่ทันถึงลิตรเนาะ
อืม
โอเคครับถ้าผู้ใด มักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นำด้วยครับ ผมบ่ทิมให้เบิ่งครับ ต้องไปเฮ็ดชิมเองหรือถ้าอยาก ชิมบ่ต้องเฮ็ดกลับมาหาผม เนาะโอเคครับขอบคุณครับ